หากพูดถึงเทคโนโลยี เอ ไอ เชื่อว่าเป็นที่รู้จักและคุ้นหูสำหรับทุกคนค่ะ เพราะตอนนี้กระแสมาแรงสุดๆ ซึ่งคนในโลกออนไลน์และในวงการบันเทิงต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการแต่งรูปในแอปที่มีการใช้ เอ ไอ มาช่วยให้ง่ายและไวมากขึ้น เรียกได้ว่านำมาใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ ทำให้ผู้คนมีการตื่นตัวกับการใช้ให้ถูกวิธี และการเข้าถึงเทคโนโลยี เอ ไอ อย่างไรให้เกิดประโยชน์ และเพิ่มศักยภาพในการทำงานของธุรกิจแบบมืออาชีพ ล่าสุดค่ะในงานเปิดตัวหนังสือ AI GEN Money ของสำนักพิมพ์ I am the best และแถลงข่าวเสวนาวิธีใช้ เอ ไอ สร้างรายได้ ในหัวข้อ AI GEN Money กับวิธี Digital Nomad ยังได้รับเกียรติจากนักแสดงสาวสวยชื่อดังอย่างสาวมายด์ ลภัสลัล มาร่วมแชร์เรื่องเทคโนโลยี เอ ไอ และเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน รวมถึงได้พิธีกรคนเก่งอย่างพี่ไดไดอาน่ามาร่วมงานด้วยค่ะ
คอนเซ็ปต์ของหนังสือนะครับผมเราเขียนหนังสือแบบวรรณกรรมบวก how to หมายความว่าคุณอ่านสนุกเหมือนอ่านนิยาย หรือแม้กระทั่งนิทาน มันอ่านง่ายมากเข้าใจง่ายมาก แต่ว่าสอนเทคนิคและวิธีหาเงินที่ใช้หาเงินได้จริง ๆ ด้วย เอ ไอ ครับ
อืมด้วยหนังสือเล่มนี้ เอ ไอ ใช้ใช้ เอ ไอ วิธีไหนในการแบบหาเงินบ้าง
สร้างรายได้
เออสร้างรายได้
อ๋อสร้างรายได้ก็เป็นในเรื่องของการ gen ภาพ gen วิดีโอ แล้วก็มีช่องทางในการหาเงินที่เป็น digital product นะครับผมอ่า
มันจะมีคนแบบอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้เข้าใจ
ครับ
หรือว่าเข้าไปแบบว่าเอ้ยวงการนี้มันทำได้จริงเหรอสำหรับเงินกับ เอ ไอ
ครับ
เราอยากจะแบบบอกยังไงบ้าง
จริง ๆทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าประเทศเราเนี่ยต้องยอมรับว่าเราตามหลังประเทศอื่นอยู่ ถูกต้องไหมฮะ อเมริกาเนี่ยเขาทำมาเป็น สามสี่ ปีแล้วนะในเรื่องของ photo stock แม้กระทั่งคนที่เป็นตากล้องเองที่จับกล้องกันอยู่นะครับ ตอนนี้คุณก็ทราบอยู่แล้วว่าถ้าคุณถ่ายภาพเนี่ยคุณก็นำไปขายได้บนเว็บไซต์ photo stock ถูกต้องไหมฮะ แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณไม่ต้องการทักษะการถ่ายภาพให้เป็นแล้ว คุณแค่ใช้ เอ ไอ เป็น gen ภาพมาคุณก็ขายได้แล้วนะอย่างมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งที่อยู่ในคอร์สเนาะรายได้ห้าหมื่นกว่าจากการขายภาพต่อเดือน
ใช่ อืม
อืม
อ่ะด้านไมค์กับพี่ไดบ้างใช้ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันยังไงบ้างพี่ได
น้องไมค์ก่อนเลย
อ่ะคุณไมค์ก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เรื่องของการแต่งภาพแล้วก็ตัดต่อวิดีโออันเนี้ยเป็นอะไรที่ช่วยมากเพราะว่าไมค์ก็ใช้ทั้งโปรแกรมทั้งแอปพลิเคชันแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่บนมือถือด้วยค่ะ ซึ่งมันก็ง่ายรวดเร็วแล้วก็สะดวกค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ มันทำให้เราแบบเวลาก่อนที่เราจะโพสต์ลงโซเชียลเนี่ยเราจะได้งานที่แบบมีคุณภาพมากขึ้น ได้ภาพที่สวยงามมากขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เวลาไปที่ไหนปุ๊บถ้ามีคนเยอะๆปุ๊บใช้แบบลบได้แต่ทำภาพให้สวยขึ้นได้ก่อน
อ่า
ซึ่ง
ครับ
โพสต์
อืมซึ่งส่วนใหญ่ในในในภาพในของไมค์เองก็จะเป็นในเรื่องของภาพรูปรูปถ่ายต่างๆใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วก็ตัดต่อคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าพี่ไดบ้างใช้ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทไงบ้าง
เห็นบอกว่าจะโดนแย่งแล้ว แย่งตำแหน่งแล้ว
ก็ไม่ได้กลัวนะคะ <laughs> คืออย่างนี้ค่ะ จริงๆในชีวิตจริงทุกวันนี้ค่ะ จะมีผู้ช่วยมนุษย์อะค่ะ แล้วก็จะมีผู้ช่วย เอ ไอ ค่ะ
อ่า
เวลาดึกๆก็จะไล่ผู้ช่วยมนุษย์ว่าเธอไปนอนซะเถอะ ฉันไม่อยากคุยกับเธอแล้ว มันเป็นเวลาที่ฉันจะต้องคุยกับผู้ช่วย เอ ไอ ก็ในเรื่องของการทำสคริปต์ การสรุปสคริปต์ การหาข้อมูลของลูกค้าค่ะ ก็ ก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้ เอ ไอ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วอะค่ะ แต่ว่าไม่ต้องจ่ายเงินเดือน จ่ายแค่ค่ารายเดือน
อย่างพี่ไดอะด้วยสายอาชีพพี่ไดอะคิดว่ามันแบบมันจะเข้าถึงง่ายหรือว่ามันจะอำนวยเรายังไงใน
ค่าเน็ต
จริงๆต้องปรับทัศนคติทุกคนก่อนนะคะ
อนาคต
เพราะว่าทุกคนเนี่ยพอได้ยินคำว่า เอ ไอ เนี่ยจะกลัว
ครับ
ว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่น่ากลัว อะไรที่เราไม่รู้อะเราจะกลัวเสมอ แต่ถ้าเมื่อเรารู้แล้วเราเข้าใจเขาเราใช้เขาได้อะค่ะ เหมือนเราม้าพยศอย่างเงี้ย เราก็จะแบบ control เขาไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรา train ม้าได้แล้วเราขี่ม้าได้ เราก็จะไปถึงจุดไหนก็ได้แล้วค่ะ ถามว่าใช้ในอะไรบ้างในชีวิต ตอบไม่ถูกเลย เพราะว่าใช้ทุกจุดเลย
ใช้ทุกอย่างเลย
แม้กระทั่งแบบอย่างช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาค่ะ ก็เวลาเราจะแบบทำชุดตรุษจีนทุกปีใช่ไหมคะ ก็จะสื่อสารกับช่างไม่ถูกบอกว่าตรงนี้อยากได้จึ๊กๆแล้วตรงนี้มันฟู่ๆอย่างเงี้ย ปัญหาเหล่านั้นหมดไปเพราะว่าเราก็ gen ภาพออกมาเลย เพราะว่าพอเราสั่งละเอียดปุ๊บ เอ ไอ ก็ gen ภาพออกมาได้ ก็ทำให้เราสามารถสื่อสารได้ทั้งกับคนที่ขายผ้าเราด้วย แล้วก็ทั้งกับคนที่ตัดชุดให้เราด้วย
พอได้อ่านแล้วรู้สึกไงบ้างครับพี่ไดครับหนังสือเล่มนี้
จริงๆยังไม่ได้อ่านนะคะ ได้เห็นคร่าวๆค่ะ คือแค่มีความรู้สึกว่าอย่างอย่างที่คุณเซนเซบอกนะคะว่า หนังสือเกี่ยวกับ เอ ไอ อ่ะ ทั่วโลกมีเยอะมาก แต่คุณจะ หยิบเล่มไหนมาแล้วสามารถให้มันเป็นคู่มือในการใช้เครื่องมือต่างๆได้ดี มันอยู่ที่ตัวคุณ
ไม่นะครับมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้เป็นไงบ้าง
อย่างหนังสือเล่มนี้ค่ะ พอได้อ่านไปก็มายังอ่านไม่จบนะคะ แต่ก็ทำให้เรารู้ว่าและให้เรารู้ทัน เอ ไอ เราเลือกที่จะใช้ทักษะของ เอ ไอ เนี่ยให้มันเป็นประโยชน์กับสายสายงานของเรา คือมันก็ต้องยอมรับว่ามีทั้งประโยชน์และทั้งโทษ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้เท่าทัน เอ ไอ อ่ะเราก็ใช้มันเป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพของเรา แล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วยค่ะ
อืมสุดท้ายให้นักเขียนสองท่านค่ะฝากเลยค่ะสำหรับใครที่แบบสนใจอยากจะอ่านอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ
ครับ
ครับถ้าคุณไม่ชอบหนังสือที่เป็นหนังสือเรียนนะครับคุณอ่านแล้วมันน่าเบื่อนะครับผมบอกเลยเล่มนี้มันคือหนังสือเรียนบวกการ์ตูนดีๆนี่แหละครับเออหนังสือเรียนอาจจะทำให้น่าเบื่อแต่มีประโยชน์แต่การ์ตูนเนี่ยมันสนุกใช่ไหมอ่าแต่มันบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ประโยชน์นะครับแต่หนังสือ
เหมือนนิยาย
เอ ไอ GEN MONEY นะฮะมันจะได้ทั้งความสนุกความมันความเข้าใจง่ายและเป็นประโยชน์และพัฒนาชีวิตการเงินคุณให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับผม
ครับผม
อ่าอีกท่านหนึ่งเพิ่มเติมหน่อยนะครับ
อ่าได้เลยครับก็หนังสือเล่มนี้พวกผมตั้งใจเขียนกันมากๆเลยเพราะว่าโดยที่ว่าเราเปิดคอร์ส เอ ไอ มาเนาะ
อืม
อ่าแล้วก็มีนักเรียนเนี่ยเรียนมา สี่ห้าพัน คนละในตอนนี้เฉพาะคอร์ส
อืม
เอ ไอ
ครับ
แล้วก็ผลตอบรับดีมากพวกเลยพวกผมก็เลยตั้งใจที่จะเขียนออกมาเป็นหนังสือแล้วด้วยที่ว่าเล่มเนี้ยเราจะให้มันเป็นพิเศษหน่อย
อืม
อ่าต้องเป็นความรู้แล้วก็ต้องสนุกด้วย
พิเศษยังไงคะ
อ่าความรู้พิเศษและต้องหาเงินทำงาน ทำงานแทนเราได้ด้วยและหาเงินแทนเราได้ด้วยนะครับผม
ทุกคนอ่านเล่มนี้แล้วรวยเลยไหมคะ
อยู่ที่
ต้องอยู่ที่พวกคุณอ่านแล้วลงมือทำหรือเปล่านะครับผมอ่าเออ
สุดยอดสุดยอด
อาจจะอาจจะ
อ่ะอะไรก็ตามมาแล้วทำก็รวยหมดแล้วครับ
อ่าใช่
วางขายที่ไหนบ้างคะเจอได้เลยค่ะ
อ่าอ่าเชิญ
ขายของค่ะรอบสุดท้าย
วางขายทั่วประเทศนะครับ
อ่า
Facebook บี ทู เอส แล้วก็ ไนน์ inn ทั่วประเทศเลยแล้วก็ช่องทางออนไลน์ถ้าใครไม่สะดวกมาซื้อที่หน้าร้านเนาะช่องทางออนไลน์
ครับผม
Shopee Lazada TikTok อ่า
I am the best
ครับผม
search ไปเลยหรือถ้าหาไม่เจอจริงๆ
ครับ
หาไม่เจอจริงๆนะฮะ ทักถามเพจเซนเซ เปิดตำราหาเงินได้ของจริงต้องมี
อ่า
follow เกือบ ห้าแสน คนนะครับ
ครับผม